เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาพูดไทยเยอะแยะไป เราเป็นคนไทยอ่ะก็ต้องรู้ภาษาฝรั่งด้วยภาษาอังกฤษจะหัดรู้มั่ง I แปลว่าฉันจำไว้เลย I เนี่ยแปลว่าฉัน you แปลว่าเธอ money แปลว่าเงิน what เนี่ยแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
กูรู้มึงไม่รู้อ่ะกูบอกมึงนี่ไง what เนี่ยแปลว่าอะไร
อ้าว ก็กูบอกกูไม่รู้
โง่ โง่จริงๆเวลาพ่อแม่ส่งให้เรียนก็ไม่เรียนโง่จริงๆ อืม
อ้าวมึงโง่หนักเลยนะมันลบได้ไหมเนี่ย
นี่ I แปลว่า ฉัน อืม you แปลว่า เธอ มันนี่อืม แปลว่าเงิน what ที่เถียงกันเมื่อกี้เนี่ย what เลขเจ็ดแปลว่า อะไร
อ้าว ก็กูบอกว่ากูไม่รู้
ไอ้โง่
เอ้า
โง่จริงๆเลย
อะไรวะ ก็คนไม่รู้ผิดเหรอวะเนี่ย เออกูบอกกูไม่รู้